สวัสดีครับ ผมแอนทั่วครับ นี่ ดาราเข้ามาอีกคนหนึ่งแล้วเฮ้ยโตหนึ่งแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไปไสครับ อยู่บ้าน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับมื้อนี้ เลยสิมากินข้าว อยู่บ้านกินข้าวนำกัน สวัสดีปีใหม่นะครับ FC ทั้งหลายที่เข้ามา รับชมคลิปแอร์ออนทัวร์ของเฮา อาจจะมีสาระมั่งบ่มีสาระมั่งครับช่วงนี้ก็ ยังเป็นช่วงใหม่ๆอยู่ครับ เริ่มทำใหม่ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับ กด Subscribe ให้ครับ FC ใหม่ๆครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ ก็สิทำคลิปต่อๆไปนะครับ มีกำลังใจอยู่ ช่วงนี้โควิดเฮาก็ งดเดินทางออกต่างจังหวัด งด ออกไปข้างนอกครับ กินข้าวอยู่บ้านครับครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีอาหารหยังมั่งก็สิ ให้เบิ่งครับ เนี่ย ทอด หมูแดดเดียวครับ ซื้อมาตากแห้งไว้หมู่บ้านแล้วก็มาทอดกินครับ ก็ ปลาแดกบองครับ ปลาร้าสับปลาแดกบองบ้านเฮาครับ แล้วก็ ส้มผักครับส้มผัก หัวหอมส้มผักหัวหอม เป็นอันนี้ก็หน่อไม้หนึ่งผู้เวียงครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ มากินข้าวนำกันครับ FC ทั้งหลาย ก็เป็นคลิปแรกที่กินข้าวอยู่ห้องครับ ของปี พุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้ ก็ขอขอบคุณ FC ทาง เพิ่มสินน้องเฮาครับน้องชินตะที่ให้การรับชมทุกคลิปเลยเพิ่นบอก น้องชินตะเพิ่นก็ เป็น FC ตัวยงครับถือว่าเป็น FC ตัวยงของแอร์ทัวร์เฮาตอนนี้ บ่ว่าทางบ้านดอนงัวคือกันครับ ดอนงัวเมืองคองหนองขามลิ้นฟ้าหนองห้าง ที่ได้เห็นคลิปก็ขอให้มากดติดตามกันนะครับ ผมคน บ้านดอนงัวครับแอร์บ้านดอน หรือว่าแอร์ออนทัวร์บ้านดอนนี่แหละ ที่ทำคลิปให้เบิ่งครับจะเป็นคลิปลักษณะ ท่องเที่ยวการกินการอยู่วิถีชีวิตของ คนบ้านๆมาทำงานในกรุงเทพครับ สำหรับคลิปผมก็สิ มีสาระประมาณนี้แหละครับ การกินการอยู่การเที่ยวอย่างใดก็บ่ได้เลิศหรูแต่ว่ากิน เพื่ออยู่อยู่เพื่อกินไปแค่นั้นครับ เอาตัวให้รอด ช่วงนี้ก็โควิดก็ขอ ให้ FC ทุกคนจง รอดปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ขอให้ปราศจากโรคก็รักษาตัวรักษาตนคือกัน คือมาตรการเพิ่นบอกไว้นะครับ เฮาก็ทำตามเพิ่น สิได้ปลอดภัย รักษา ระยะห่าง ใช้ชีวิตแบบ New Normal อย่างนั้นวิถีชีวิตใหม่ในการดำรงชีวิต ว่าสิเป็นการกินการอยู่การเดินทางต้องปรับสภาพให้หมดครับ ช่วงวิถีชีวิต New Normal นี่ ก็เอามาใส่กันก็หวังว่าจะได้เกิดประโยชน์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีสาระเข้ามาคุยให้ฟังแหน่จักหน่อย มันเป็น โรคที่อันตรายจริงครับเฮาก็อย่าไปล้อเล่นนำมัน ก็ต้องระมัดระวังชีวิตเอา มาว่านี่ คุยหลายอย่าห่างแล้วกินข้าวนำกันครับ อยู่ห้อง กินข้าวทำกินเองครับ บ่จำเป็นเฮาก็บ่ออกไปข้างนอก บ่ ต้องไปแพร่เชื้อ มีข้าวเหนียวครับนึ่งข้าวเหนียวมื้อเช้านี่ครับ ข้าวเหนียวไหม้ครับสีขาวเลย กินกับ ปลาแดกบองกับเนื้อทอดชิมเนื้อทอดก่อนเนี่ย แล้วจิ้มปลาร้านี่คือกัน สุดยอดครับ อาหารอีสานบ้านเฮา นี่ก็มาจากบ้านครับเอามาจากบ้าน ส้มผัก แซ่บครับ สุดยอดกับมัน อาหารอีสานบ้านเฮาครับผู้ใดได้กินในกรุงเทพ กินแล้วสิคิดฮอดบ้าน ส้มผัก บั่ว บ้านเฮา จิ้มข้าว ข้าวเหนียวแก้ว ตามไป สูตรมัน หน่อไม้ ไม่ต้องผ่า นึ่งสุกแล้ว นึ่งประมาณ4 ชั่วโมงนี่ครับหน่อไม้ กินเป็นนอไปเลย ก็จิ้มแก้ว กลับบ้านว่างปีใหม่นะครับเลยเอา กับข้าวมากินนำ ดูว่าโควิดสิมา เตรียมมากินนำ กักตัวช่วงระยะ หนึ่ง แต่ยังดี ระยะหนึ่ง เราลงซอยกัน หมูแดดเดียว ซื้อมาจากตลาดครับ เขาหมักไว้แล้วหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เอามาตากอย่างเดียว แดดเดียวพอครับ ก็ แช่ตู้เย็นไว้ ยามอยากกินก็เอามาทอดครับ รสชาติโอเคครับ บ่ต้องหมักเองซุมื้อ หน่อไม้ก็ หวาน บ่เปรี้ยว บ่ได้โฆษณาครับกินให้เบิ่ง หน่อไม้นึ่ง เอามากินประจำครับหน่อไม้อยู่บ้าน ก็ ที่ FC ขอซื้อก็มี ก็ขายให้เพิ่นกินนำ แซ่บมันแซ่บแนะนำกัน ส้มผักกำลังเปรี้ยวๆพอดีเลยครับ จ้ำให้ครับปลาแดก ปลาแดกก็มีแมงดา ใช้แมงดานำครับปลาแดก สำหรับ คลิปนี้ก็ กิน ข้าวอยู่ ในห้องครับ มันคนเดียว นางเอก บ่มากินนำมัน ให้พระเอกกินคนเดียวกัน นางเอกเขาอาจจะเขิน แต่ว่ามีตัวประกอบอยู่ เราเต้มามาเร็ว เขาด้วย เยอะ ตัวประกอบครับ มันคือลาเต้ครับ คือลาเต้ เขาคือตัวประกอบ ทุกคลิปเขาจะออกกันเกือบทุกคลิปครับ เป็นหมา ชื่อลาเต้ คลิปที่ผ่านมาครับคลิป แลนวาวนะครับ ที่บ้าน แลนวาวเสร็จก็ตีกลับมากรุงเทพเลยครับ ยามเขาล็อกดาวน์ เลย โอเคครับเพื่อนเขายังมาล็อกแต่จังหวัดอื่นล็อกไปแล้วครับ ก็ถือว่าล็อก แบบ ทุกอย่าง ก็แค่ ขออนุญาตเดินทาง เข้าจังหวัดประมาณนั้น มาตรการเขาเจ้า เราบ่จำเป็นเราก็จะไปจำเป็นที่สุดก็ไปได้ ก็หากบาดตาย ลงไป ทำใจให้ สบาย ถึงว่ามันสิมีโรคมีภัยอะไรเขาก็ ต้องอยู่คือเก่าอ่ะอยู่ต้องกินคือเก่า หาดิ้นรน ทำมาหากินคือเก่า ก็สู้ด้วยกัน กับคลิปแอร์ ออนทัวร์ ดู มีความสุขสนุกสนาน ติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ กับพ่อมีคนติดตามให้เรื่อยๆครับขอบคุณหลายๆแล้ว ผมก็เฮ็ดว่า บ่ได้มีความสามารถหยังมากมาย บ่ได้มีทุนหยังมากมาย เฮ็ดตามมีตามเกิดผมอย่างคลิป นี่ก็เพื่อบันทึกไว้มันจะขวางอยู่ ย่ำเถาย่ำแจมา ว่าให้มีสาระหยังก็ ให้ FC ไป เบิ่งเพื่อความบันเทิงใจ สาระ เล็กน้อยเป็นน้ำใจ ปรับใจเอาการกินการอยู่ก็ ขาดบ่ได้ก็อีสาน อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ได้กินแล้วไปก็รู้สึกคิดถึงบ้านครับ จ้ำแจ่วเป๊ะๆ ทุกคนต้องผ่านจุดนี้มานะครับสำหรับคนอีสาน บอกว่าบ่ผ่านบ่ได้ มาจากอีสาน ต้องรู้จักจ้ำแจ่วเป๊ะๆ คนก็จำจน นอนหลบบ่ทันอย่างที่เขาบอกไป เป็นอาหารในคู่กันกับคนอีสานครับ ปลาแดกปลาร้า แจ่วบอง ขาดบ่ได้ อาหารพื้นบ้านที่ หากินง่าย กินแล้วก็ อิ่ม อยู่ได้หมดมื้อของคน กินข้าวเหนียว อึดข้าวเหนียว เป็นแฉะๆ มันก็อิ่มแล้วครับ เดี๋ยว จิ้ม เป๊ะๆให้เบิ่งอีกปลาแดกครับ ได้ยินเสียงเป๊ะๆเลย ครับคำเขา ก็ส้มผักใส่ตาม การกิน ปลาแดกแจ่วบองกับส้มผัก ผมก่อนครับ การกินข้าวมันยังห้องอ่ะ อิ่มแล้วครับแบบ คลิปนี้ ขอขอบคุณ FC คนใหม่ๆคนเก่า ที่ให้การ ติดตามรับชมคลิปแอร์ ออนทัวร์เฮา ขอบพระคุณหลายๆครับ คือเราบ่ได้หวังอิหยังมากมาย เฮ็ดไป เพื่อให้ ความบันเทิง แก่โลกมนุษย์เฮานี่แหละ ทั่วๆไปผู้ใดเบิ่งก็ได้ บ่เบิ่งก็กดข้ามไปบ่เป็นหยัง คลิปมันบ่ดีเฮ็ดจั่งใดเขาบ่เบิ่งเพราะมัน มีฝีมือ สำหรับ FC ที่ให้ ความติดตามทุกคลิปก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับ FC ทางระยอง เฮาก็ หลายคือกัน ต่างประเทศก็มีคนสองคน ประเทศเพื่อนบ้านนี่นะบ่ได้ไกลหรอกครับก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อิ่มแล้วก็ที่กล่าวอำลาคลิปซั่นตั่วครับบาดนี้ <coughs> ที่นี่ จั่งใดก็ ยังรักกันเหมือนเดิมครับปีใหม่ปีนี้ ปี64นี่ ก็ต้องสู้กันต่อไปขอให้ FC ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับอวยพรให้กัน ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ